แสงแดดยามเช้าลอดผ่านม่านใบไม้หนาทึบของป่าดึกดำบรรพ์ ผืนแผ่นดินยังชื้นจากสายฝนเมื่อคืน กลิ่นดินปนกลิ่นใบไม้เปียกชุ่ม แทรกตัวอยู่ในอากาศอุ่นชื้น แมลงยุคโบราณบินวนอยู่กลางแสงแดดที่กรองลงมาเป็นริ้วๆ ฝูงเลื้อยคลานขนาดเล็กวิ่งหลบไปตามพงหญ้า เมื่อได้ยินเสียงบางอย่างใกล้เข้ามา ตุบ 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 เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังก้องบนพื้นป่า ราวกับเสียงหัวใจของโลกที่กำลังเต้นเป็นจังหวะช้าแต่ทรงพลัง ต้นไม้ส่ายไหว เถาวัลย์สั่นไหว และในที่สุด บางสิ่งก็โผล่ออกมาจากเงามืด มันคือร่างของสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ ลำตัวใหญ่โต หนาหนัก แต่เต็มไปด้วยจังหวะที่นิ่งและมั่นคง แผ่นกระดูกรูปสามเหลี่ยม เรียงรายเป็นแนวตั้งชันบนหลัง ดูคล้ายใบพัด หรือปราการลับของนักรบ มันก้าวเดินผ่านผืนป่าอย่างเงียบสงบ ไม่เร่งรีบ ไม่ลังเล ไม่ต้องคำรามเพื่อให้ใครกลัว นี่คือ Stegosaurus สิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่นักล่า แต่กลับเป็นหนึ่งในภาพจำที่แข็งแรงที่สุดของยุคจูราสสิก มันไม่จำเป็นต้องไล่ล่าเหยื่อ ไม่ต้องง้างกรงเล็บ ไม่ต้องขบเคี้ยว แต่ใครก็ตามที่ได้เห็นมัน ทั้งนักล่าและนักสำรวจ ต่างรู้โดยสัญชาตญาณว่า นี่คือสิ่งมีชีวิตที่ควรให้ทาง มันเดินผ่านลำธารอย่างเงียบสงบ ฝูงนกโบราณโบยบินหนีออกจากต้นไม้เมื่อมันเข้าใกล้ ไม่ใช่ด้วยความหวาดกลัว แต่ด้วยความเคารพ Stegosaurus ไม่ใช่ราชาของป่า แต่มันคือเสาหลักของผืนป่า หลักฐานแห่งยุคสมัยที่โลกยังไม่มีเสียงของมนุษย์ แต่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าที่บรรจุอยู่ในฝีเท้าแต่ละก้าว เสียงของมันคือความนิ่ง ร่องรอยของมันคือประวัติศาสตร์ และการมีอยู่ของมันคือบทกวีของธรรมชาติที่ไม่ต้องการคำพูด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนาน ตำนานของผู้ยิ่งใหญ่ที่เงียบงันที่สุดในประวัติศาสตร์ ในโลกยุคจูราสสิกที่เต็มไปด้วยอันตรายทุกตารางเมตร นักล่าที่เดินด้วยสองเท้า คอยมองหาเหยื่อที่อ่อนแอ แต่ท่ามกลางการเอาตัวรอดของเหล่ากินพืช มีหนึ่งในสายพันธุ์ที่ไม่เหมือนใคร นั่นคือ Stegosaurus มันคือไดโนเสาร์กินพืชที่ไม่เพียงแต่อาศัยขนาดร่างกายเพื่อป้องกันตัว แต่มันคือภาพแทนของเกราะป้องกันที่แท้จริงของธรรมชาติ ด้วยความยาวเฉลี่ยกว่า 9 เมตร และน้ำหนักราว 4-5 ตัน Stegosaurus เดินอย่างสง่างามท่ามกลางพืชพันธุ์หนาแน่น หัวของมันต่ำ ลำตัวหนา หางทรงพลัง และหลังที่ประดับด้วยกระดูกลักษณะพิเศษ มันไม่ใช่สัตว์นักล่า มันไม่มีเขี้ยว ไม่มีกรงเล็บแหลม ไม่มีสายตาจ้องจับเหยื่อ แต่มันคือผู้พิทักษ์ พิทักษ์ตัวเอง พิทักษ์ฝูง และพิทักษ์พื้นที่ของมันด้วยการปรากฏตัวอันน่าเกรงขาม Stegosaurus ใช้ชีวิตอย่างเงียบงัน กินพืชที่อยู่ในระดับต่ำ เช่นเฟิร์น หญ้าโบราณ และต้นไม้ขนาดเล็ก ปากของมันถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการเล็มใบไม้ ไม่รีบ ไม่รุนแรง แต่กลับแข็งแกร่งด้วยจังหวะชีวิตที่มั่นคง สิ่งมีชีวิตชนิดนี้อาจไม่ใช่พระเอกของยุคจูราสสิก แต่ไม่มีใครสามารถเขียนประวัติศาสตร์ยุคนี้ได้ โดยไม่มีชื่อของ Stegosaurus และแม้จะไม่มีเสียงคำรามอันน่าสะพรึง ไม่มีแววตาดุร้าย ไม่มีกรงเล็บที่ฉีกฉราก แต่แค่การยืนอยู่ตรงนั้น เงียบ งาม และหนักแน่น ก็เพียงพอจะบอกให้โลกรู้ว่า มันไม่ใช่เหยื่อ มันคือรากฐานของห่วงโซ่อาหาร เพราะในโลกที่นักล่ามักจะถูกจดจำ สิ่งมีชีวิตอย่าง Stegosaurus คือเครื่องเตือนใจว่า ความสงบก็คือพลังรูปแบบหนึ่ง
สิ่งแรกที่ผู้คนจำได้เมื่อพูดถึง Stegosaurus ไม่ใช่หางที่เต็มไปด้วยหนาม ไม่ใช่ร่างอันใหญ่โต แต่คือแผ่นกระดูกทรงสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ที่เรียงรายไปตามสันหลังของมัน Plates หรือแผ่นกระดูกหลังที่มีมากถึง 17 ชิ้น บางชิ้นสูงกว่า 60 เซนติเมตร แต่แท้จริงแล้ว แผ่นกระดูกเหล่านี้มีไว้ทำอะไร มีนักวิทยาศาสตร์เสนอว่าแผ่นกระดูกเหล่านี้อาจทำหน้าที่คล้ายหม้อน้ำชีวภาพ biological radiator เพราะพบรูพรุนเล็กๆ ที่น่าจะเป็นทางเดินของหลอดเลือด เมื่อเลือดไหลผ่านแผ่นกระดูกเหล่านี้ มันอาจช่วยระบายความร้อนจากร่างกายสู่ภายนอก โดยเฉพาะในวันที่อากาศร้อนจัดของยุคจูราสสิก ด้วยรูปทรงแปลกตา ขนาดใหญ่ และการตั้งเรียงในแนวตั้งสูง แผ่นกระดูกเหล่านี้อาจใช้เพื่อข่มขวัญนักล่า เมื่อ Stegosaurus ยืนตระหง่านในแสงแดด แผ่นกระดูกเหล่านี้จะสะท้อนแสงและเพิ่มขนาดลวงตาของมัน ทำให้มันดูใหญ่โตและน่าเกรงขามยิ่งขึ้น เหมือนนักรบโบราณที่ใส่ชุดเกราะเต็มยศ บางทฤษฎีก็เสนอว่า แผ่นหลังอาจเปลี่ยนสีได้เมื่อลำเลียงเลือดผ่าน ใช้เพื่อดึงดูดเพศตรงข้าม คล้ายกับหงอนนกยูงหรือแผงคอของสิงโต กลายเป็นธงแห่งความงามในโลกที่อ่อนโยนกว่าที่เราคิด ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า แผ่นกระดูกบนหลังของ Stegosaurus มีหน้าที่เพียงใด หรืออาจใช้หลายวัตถุประสงค์ในสถานการณ์ต่างๆ ธรรมชาติไม่เคยสร้างสิ่งใดเพียงเพราะมันสวยดี แต่ทุกองค์ประกอบล้วนมีความหมายไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง และในกรณีของ Stegosaurus ความงามอาจเป็นส่วนหนึ่งของการอยู่รอด แผ่นหลังของมันจึงเป็นหนึ่งในปริศนาที่สวยงามที่สุดของยุคจูราสสิก
แม้ Stegosaurus จะดูสงบเสงี่ยม ไม่ใช่นักล่า ไม่ใช่สัตว์ร้าย แต่มันไม่ได้ไร้ซึ่งอาวุธ หากมีใครกล้าบุกรุกเข้ามาใกล้เกินไป พวกเขาจะต้องเผชิญกับสิ่งที่อยู่ด้านหลังของมัน แซโกไมเซอร์ กลุ่มหนามแหลมขนาดใหญ่ 4 แท่ง ที่เรียงอยู่ปลายหาง เป็นอาวุธสังหารเงียบที่ธรรมชาติประทานให้กับผู้ไม่ชอบต่อสู้ Stegosaurus อาจมีสมองเล็กกว่าผลไม้บางชนิด แต่นั่นไม่เคยขัดขวางการควบคุมหางของมัน โดยความยาวและน้ำหนักอย่างสมดุล หางของ Stegosaurus สามารถเหวี่ยงได้รุนแรง รวดเร็ว และแม่นยำยิ่งกว่าสัตว์นักล่าบางชนิดซะอีก นักบรรพชีววิทยาพบรอยกระดูกหักของสัตว์กินเนื้อบางชนิดที่เชื่อว่า เกิดจากหนามหางของ Stegosaurus การสะบัดเพียงครั้งเดียว อาจทำให้ขาหน้าของอโลซอรัสหักลงอย่างง่ายดาย แตกต่างจากสัตว์นักล่าที่ต้องจ้องตา ต้องประทะ ต้องเข้าถึงตัว Stegosaurus เลือกที่จะไม่หันหน้าเข้าหาศัตรู แต่กลับหันหลังให้ แล้วป้องกันตัวด้วยสิ่งที่อยู่ข้างหลังแทน และมันได้ผล เพราะไม่ว่าคุณจะใหญ่แค่ไหน แข็งแรงเคียงใด หากคุณเข้าใกล้เกินไป หางที่เต็มไปด้วยหนามแหลมนี้อาจเป็นสิ่งสุดท้ายที่คุณเห็น แซโกไมเซอร์ ชื่อเล่นจากการ์ตูน ชื่อแซโกไมเซอร์ไม่ได้มาจากตำราทางวิทยาศาสตร์ แต่มาจากการ์ตูนปี 1982 ที่ตั้งชื่อเล่นให้หางแหลมนี้ว่า ตั้งชื่อตามของแซกัมซิมมอนส์ผู้เคราะห์ร้ายที่โดนแทงตายโดยเจ้าหางนี้ นักบรรพชีววิทยาชอบใจ และใช้ชื่อนี้อย่างเป็นทางการเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน กลายเป็นหนึ่งในตัวอย่างของวิทยาศาสตร์ที่มีอารมณ์ขัน และความแม่นยำในเวลาเดียวกัน ในที่สุดแล้ว Stegosaurus อาจไม่ใช่สัตว์ที่ออกล่า แต่มันไม่เคยไร้ซึ่งวิธีตอบโต้อย่างเงียบงัน และอาวุธของมันที่อยู่ด้านหลัง คือคำเตือนของธรรมชาติว่า อย่าตัดสินใครจากการไม่ตอบโต้
ยุคจูราสสิกไม่ใช่แค่เวทีของนักล่า แต่มันคือยุคทองของการทดลองและสร้างสมดุลในห่วงโซ่ชีวิต สัตว์กินเนื้อที่วิ่งเร็ว กระโจนสูง ฟันแหลมคม อยู่ร่วมกับสัตว์กินพืชที่เคลื่อนไหวเชื่องช้า หนักแน่น และเงียบงัน และในบรรดาผู้สงบทั้งหลาย Stegosaurus คือหนึ่งในเสาหลักของความสมดุลนี้ Stegosaurus เป็นเครื่องตัดแต่งต้นไม้ที่เดินได้ ด้วยปากแบนคล้ายจะหงอย ขากรรไกรที่ไม่สามารถเคี้ยวละเอียด แต่เล็มได้อย่างดีเยี่ยม มันเลือกกินพืชเตี้ยอย่างเฟิร์น สนพุ่ม และพื้นเมืองที่ขึ้นหนาแน่นในป่าดึกดำบรรพ์ การกินพืชของมันไม่ใช่แค่เอาตัวรอด แต่มันยังช่วยควบคุมการกระจายตัวของพืชพันธุ์ สร้างทางเดินในป่า กระตุ้นการเติบโตของพืชใหม่ และส่งต่อพลังงานไปยังสัตว์อื่น ๆ ผู้ล่าที่ดุร้ายแค่ไหน ก็ไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากสัตว์กินพืช และ Stegosaurus คือเป้าหมายที่นักล่าทั้งหลายอยากได้ แต่ไม่กล้าเข้าใกล้ มันคอยควบคุมขนาดของประชากรพืช เป็นอาหารของผู้ล่าที่กล้าพอ และยังคงไว้ซึ่งความหลากหลายของระบบนิเวศในพื้นที่กว้าง ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป แต่พอดี สิ่งมีชีวิตบางชนิดไม่ต้องทำอะไร นอกจากมีอยู่ และนั่นก็เพียงพอแล้วที่จะรักษาโลกให้สมดุล Stegosaurus คือผู้รักษาจังหวะของผืนป่า มันไม่เร่งรีบ ไม่ยื้อแย่ง แต่มั่นคงในหน้าที่ของมัน และนั่นคือเหตุผลที่ธรรมชาติให้มันอยู่ ไม่ใช่เพราะมันแข็งแกร่งกว่าใคร แต่เพราะมันคือส่วนที่ขาดไม่ได้ของภาพรวม ในโลกที่หลายสิ่งแข่งขันกันด้วยความเร็ว ความโหดร้าย และพละกำลัง Stegosaurus แสดงให้เห็นว่า บางครั้งการอยู่นิ่ง ๆ ก็เป็นการสร้างสมดุลที่สำคัญที่สุดของโลกทั้งใบ
Stegosaurus อาจเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่จำง่ายที่สุดในสายตาเด็กและผู้ใหญ่ แต่การเดินทางของมันจากผืนป่าสู่หน้าตำรา กลับไม่ได้ง่ายดายเลย เพราะแม้จะปรากฏตัวมาตั้งแต่กว่า 150 ล้านปีก่อน แต่มนุษย์เพิ่งเริ่มเข้าใจมันแบบค่อยเป็นค่อยไป การค้นพบครั้งแรกเกิดขึ้นในปี 1877 ที่เมืองมอริสัน รัฐโคโลราโด สหรัฐอเมริกา โดยนักบรรพชีวินวิทยานามว่าออตเนียล ชาลส์ มาร์ช ตอนแรกเขาพบเพียงชิ้นส่วนกระดูกบางส่วน และตั้งชื่อว่า Stegosaurus แปลว่า กิ้งก่าหลังมีหลังคา หรือ roofed lizard ซึ่งในช่วงแรกมาร์ชยังเข้าใจผิด คิดว่าแผ่นกระดูกบนหลังนั้นปูอยู่บนหลังแบบกระเบื้องหลังคา และเชื่อว่า Stegosaurus อาจเป็นสัตว์กึ่งสองเท้าด้วยซ้ำ กว่าที่นักวิทยาศาสตร์จะจัดเรียงกระดูกได้อย่างถูกต้อง และเข้าใจตำแหน่งของแผ่นหลังว่าตั้งขึ้นเป็นแนวสลับ ต้องผ่านการทดลอง สร้างแบบจำลอง และขุดค้นซ้ำแล้วซ้ำอีกนานหลายปี แต่ด้วยรูปทรงที่โดดเด่น ความสมดุลของโครงสร้าง และภาพลักษณ์อันแปลกตา Stegosaurus กลายเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์รุ่นแรก ๆ ที่ถูกนำเสนอในพิพิธภัณฑ์ทั่วโลก กลายเป็นภาพจำของไดโนเสาร์กินพืชที่ไม่เหมือนใคร และติดอยู่ในของเล่น หนังสือ การ์ตูน ภาพยนตร์ไปทั่วโลก ทุกครั้งที่นักบรรพชีวินวิทยาขุดพบกระดูกชิ้นใหม่ของ Stegosaurus มันไม่ใช่แค่การเติมเต็มข้อมูล แต่คือการเติมจินตนาการให้กับโลกในอดีต ว่าในดินแดนที่เงียบงันแห่งนี้ เคยมีสิ่งมีชีวิตผู้สง่างาม ก้าวเดินอยู่ในจังหวะของตัวเอง Stegosaurus คือบทเรียนว่า บางสิ่งอาจดูเรียบง่าย แต่มีชั้นลึกกว่าที่ตาเห็น การค้นพบเกี่ยวกับมันอาจไม่ได้มาในแบบเร่งรีบหรือน่าตื่นเต้น แต่มันมั่นคงและค่อยๆนำเราย้อนสู่อดีตที่เคยมีอยู่จริง
แม้ Stegosaurus จะเป็นเพียงสัตว์กินพืช ไม่มีเขี้ยว ไม่มีเสียงคำรามน่ากลัว แต่มันกลับกลายเป็นซูเปอร์สตาร์เงียบแห่งโลกของวัฒนธรรมป๊อป ไม่ว่าจะในหนัง การ์ตูน ของเล่น หรือแม้แต่ในจินตนาการของเด็กทั่วโลก Stegosaurus คือภาพจำที่ไม่มีวันลบเลือน หนึ่งในภาพจำที่โด่งดังที่สุดคือ หนังเรื่องแฟนตาเซียของดิสนีย์ 1940 ซึ่ง Stegosaurus ถูกนำเสนอในฉากการต่อสู้กับ Tyrannosaurus Rex แม้จะเป็นภาพจำที่ไม่ถูกต้องนักตามลำดับยุคสมัย เพราะ Stegosaurus อยู่ในยุคจูราสสิก ส่วน T-Rex อยู่ในยุคครีเทเชียส แต่ก็กลายเป็นภาพไอคอนิกที่ตราตรึงผู้ชมทั่วโลก ในยุคต่อมา Stegosaurus ยังปรากฏตัวในแฟรนไชส์ Jurassic Park Jurassic World ในบทบาทของสัตว์ยักษ์ที่สงบแต่พร้อมสู้เพื่อป้องกันตัว และในหลายฉากยังกลายเป็นเหยื่อบริสุทธิ์ที่สร้างอารมณ์สะเทือนใจ หากมีโมเดลไดโนเสาร์วางเรียงกันบนชั้นในร้านของเล่น Stegosaurus มักเป็นหนึ่งในสามอันดับแรกที่เด็กๆเลือกหยิบ รูปร่างที่เป็นเอกลักษณ์ แผ่นหลังเรียงเป็นแนวและถางมีหนาม ทำให้มันแตกต่างจากไดโนเสาร์สายพันธุ์อื่นแบบชัดเจน ไม่ต้องดุ ไม่ต้องมีเขี้ยว แค่เดินช้าๆ และเงียบๆ ก็เพียงพอให้ใครหลายคนตกหลุมรัก ในเกมดังๆ เช่น Ark Survival Evolved Jurassic World Evolution Stegosaurus ไม่เพียงเป็นตัวละครในฉาก แต่ยังมักถูกเลือกให้เป็นสายป้องกันที่เชื่อถือได้ เสมือนเป็นแท้งแห่งยุคไดโนเสาร์ รับแรงแทนเพื่อนร่วมฝูง ในจินตนาการของเด็กหลายคน Stegosaurus คือสัตว์วิเศษ คือมังกรที่ไม่มีปีก คือผู้พิทักษ์เงียบ และคือเพื่อนร่วมโลกที่แม้จะอยู่ห่างไกลในเวลา แต่ยังอยู่ใกล้หัวใจเสมอ
Stegosaurus อาจไม่มีพลังทำลายล้าง แต่มันมีพลังของความทรงจำ พลังที่สื่อสารผ่านภาพ ผ่านรูปทรง และผ่านเรื่องเล่าที่ไม่ต้องใช้คำพูดมากมาย และนั่นแหละ คือพลังที่อยู่ได้นานกว่าทุกคำราม
โลกเคยเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งนับไม่ถ้วน บางตัวใหญ่โต บางตัวดุร้าย บางตัวฉลาดล้ำ แต่มีเพียงไม่กี่ชนิด ที่แม้จะไม่ดัง ไม่โดดเด่น กลับยังอยู่ในความทรงจำของมนุษยชาติเรื่อยมา และ Stegosaurus คือหนึ่งในนั้น Stegosaurus จากไปนานแล้ว ร่างของมันกลายเป็นฟอสซิล กระดูกของมันถูกขุดขึ้นมาเรียงใหม่ แต่สิ่งที่ยังไม่เคยหายไป คือบทเรียนของมัน มันสอนให้เรารู้ว่า ไม่จำเป็นต้องเสียงดัง ไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็ว ไม่จำเป็นต้องแข็งแรงที่สุด จึงจะมีคุณค่าต่อโลกใบนี้ มันอยู่ในเงา แต่ค้ำจุนแสง มันไม่ใช่นักล่า แต่คุมสมดุลทั้งห่วงโซ่อาหาร มันไม่เร่งรีบ แต่มั่นคงกว่าผู้ใด มรดกของ Stegosaurus ไม่ได้อยู่แค่ในพิพิธภัณฑ์ แต่อยู่ในใจของเด็กๆทั่วโลก ในแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ ภาพวาดฝันกลางวัน หรือแม้กระทั่งในการเลือกฮีโร่ตัวแรกที่เด็กคนหนึ่งอยากเป็น มันสื่อสารกับเรา ผ่านรูปร่างที่เป็นเอกลักษณ์ ผ่านความอดทนต่อกาลเวลา และผ่านความจริงข้อหนึ่ง ที่เรียบง่าย แต่ทรงพลัง คือ แม้เงียบงัน ก็ยังเปลี่ยนโลกได้ Stegosaurus อาจเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งในยุคจูราสสิก แต่สำหรับเรา มันคือบทกวีแห่งความสงบ คือเสียงสะท้อนของธรรมชาติ และคือมรดกของโลกที่ไม่จำเป็นต้องคำราม เพื่อจะถูกจดจำ